สวัสดีครับคุณพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับก็หายไปพักหนึ่งนะฮะกลับมาในวันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นวันหยุดของเพื่อนๆหลายๆคนใช่ไหมครับวันหยุดแบบนี้พาคุณแม่ไปเที่ยวไหนอย่างไรหรือเปล่านะฮะ ดินฟ้าอากาศไม่เป็นใจนะผมวานผมก็ไปเจอฝนมาหน่อยนึงนะครับนี่ก็รู้สึกว่าเจ็บๆคอนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยเนาะ ทุกคนครับวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับ Ferrari นะฮะแล้วก็ขอเรียนเชิญหน่อยนะครับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ FC ตัวจริงเสียงจริงของค่ายแดงจากอิตาลีทีมนี้เนี่ย มาให้ความเห็นกันหน่อยนะฮะในสิ่งที่ผมกำลังจะเล่ากำลังจะแชร์ไปสู่เพื่อนๆฟัง ก็คือเป็นความเห็นของหัวหน้าทีมนะครับนั่นก็คือพี่แว่นของเรานะฮะเฮียแว่นนี่แหละนะครับแมทเตีย บินอตโต้เนี่ย ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า Ferrari เองเป็นทีมที่เพลี่ยงพล้ำหลายครั้งหลายคราวฮะพวกเขานั้นอาจจะโชว์ผลงานได้ดีกว่าทุกทีมนะครับในวันศุกร์ในวันเสาร์ ยิ่งถ้าเป็นวันเสาร์ในรอบ qualify รอบคัดเลือกแน่นอนนะว่าผลงานดีขนาดนี้มันน่าจะส่งผลไปถึง race การแข่งขันในวันอาทิตย์ แต่แทบจะไม่น่าเชื่อนะครับว่า Red Bull Racing เองก็ไม่ได้ว่าร้อนแรงเท่า Ferrari นะครับในวันเสาร์แต่บทที่จะ final สรุปกันจริงๆกลายเป็น Max Verstappen กลายเป็น Perez กลายเป็น Red Bull Racing นะครับที่ เก็บเกี่ยวความสำเร็จได้มากกว่า Ferrari อย่างชัดเจนแล้วตอนนี้คะแนนนะฮะแม็กก็กระโดดไปไกลแล้ว แล้วก็คะแนนประเภทนักแข่งประเภททีมเนี่ย ก็ยากนะครับที่ทาง Ferrari เองจะไล่ทันนะฮะไม่ใช่งานง่ายๆนะฮะทั้ง2ประเภทเลยแล้วก็ มีหนำซ้ำเนี่ยทาง Ferrari เองโดนนะครับโดนตีตื้นเข้ามาโดยทางจอร์จ รัสเซลแล้วก็ลุยส์แฮมิลตันนะฮะเมอร์เซเดสกำลัง ขยับพื้นที่เข้าหา Ferrari แล้ว ความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นนะฮะเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าหลักๆแล้วมาจากการวางแผนนะฮะการบริหารจัดการที่มันเป็นการจัดการผมเรียกว่าเป็นการจัดการหลังบ้าน อาจจะไม่ได้ว่าเกี่ยวกับนักแข่งโดยตรง ของนักแข่งโดยตรงก็มีอยู่นะฮะแต่ถ้าจะวัด อัตราส่วนนะผมเข้าใจว่าการที่นักแข่งพลาดเนี่ยมันก็น่าจะผมว่าไม่เกิน 40% นะฮะ อันนี้ก็ยังถือว่าให้น้อย ให้น้อยอยู่ แต่ถ้าเป็นทางทีมกลยุทธ์ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการ setting ไม่ว่าจะเป็นแผนการเรียกนักแข่งเข้า pit การเปลี่ยนยางทุกสิ่งทุกอย่างหลอมรวมกันในแผนเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าทางทีมเนี่ยน่าจะมีส่วนรับผิดชอบมากกว่าตัวนักแข่ง แต่แทนที่เราจะได้เห็นนะฮะว่าโอเคละทางทีมออกมายอมรับหรือว่าออกมาแสดงอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเข้าใจได้นะฮะว่า พวกเขาเนี่ย ก็ผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้จริงๆแต่ทางส่วนของหัวหน้าทีมนะครับเฮียแว่นของเราเนี่ยกลับรู้สึกไม่ค่อยรู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลยนะแล้วก็ พยายามจะมีความพยายามจะบอกว่า มันไม่ใช่ความผิดพลาดของทีมอะไรเลย แล้วก็พูดในสิ่งที่มันค้านความรู้สึกของผมไม่แน่ใจว่าค้านความรู้สึกของแฟนๆ Ferrari ไหมว่า จริงๆแล้วแผนที่พวกเราทำมันดีอยู่แล้ว มัน perfect อยู่แล้ว เพียงแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีเหตุปัจจัยที่มันเกิดขึ้น แล้วสิ่งที่คิดมาเนี่ยแน่นอนนะว่าไม่ว่าจะเป็นแผนไม่ว่าจะเป็นการ setting ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่กลยุทธ์ต่างๆเนี่ยมันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบที่สุดหรอก เพราะว่ามันมีตรงนี้ปุ๊บพอไปอีกตรงนึงมันก็จะต้องแบบว่าพัฒนาปรับเปลี่ยนกันไป บางครั้งบางคราวเราฟังสิ่งที่เฮียแว่นแกบอกมามันเหมือนประมาณว่าจะไปโบ้ยให้นักแข่งยังไงไม่รู้นะฮะอันนี้ผมไม่ได้ว่ามาแก้ตัวแทนเลอแคลร์หรือว่าแทนคาร์ลอสไซน์นะฮะ คือฟังอาจจะเหมือนเป็นความเข้าใจส่วนตัวของผมที่รู้สึกเข้าไปนะว่าเอ๊ะทำไม มันรู้สึกว่านักต้องโยนให้นักแข่งเขาเหรอทำไมทีมทั้งที่ทีมมันก็เป็นความผิดโดยซึ่งหน้าโดยที่ไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรมากมายเราก็เห็นอยู่แล้ว แล้ว mindset แบบนี้ผมใช้คำว่า mindset ไม่รู้จะถูกต้องหรือเปล่าหรือว่าจะเรียกก็เป็นกลยุทธ์เป็นวิธีการเป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่จะให้คำจำกัดความของเฮียแว่นแกเนี่ย มันเป็นสไตล์ส่วนตัวของเขาหรือว่ามันจะเป็นวิธีการบริหารจัดการของทางอิตาลีโมเดล Italian model เป็นแบบนี้ไหมฮะ เอ๊ะถ้าเป็นใน2ล้อผมก็ว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นในส่วนของ Ferrari เนี่ยทำไมเรารู้สึกว่ามันค้านสิ่งที่มันเห็นกันอยู่ล่ะฮะทำไมมันเป็นไปในแบบนั้น ถ้าบอกว่ากลยุทธ์เราไม่มีข้อผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขากลัวว่าทีมเนี่ย จะยังไงนะฮะทำไมถึงเอาใจทีมมาก อันนี้ไม่ที่ได้จะมายุยงให้แฟนๆ Ferrari แตกแยกหรือว่าให้อะไรนะฮะผมก็เล่าไปในสิ่งที่ผมเห็นตรงนั้น นะแล้วผม ก็เชื่อนะครับว่าเพื่อนๆมองเข้าไปเนี่ยก็ ไม่ได้ว่ารู้สึกต่างอะไรจากผมมากมายนะต่อให้คุณจะเชียร์ Ferrari หรือเปล่าหรือไม่ได้เชียร์หรือ เอาเป็นผู้ที่อยู่ตรงกลางแล้วเนี่ยนะฮะมองเห็นกันเข้าไปเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ คือจะบอกว่า ทีมทำได้ดีทำได้ perfect แล้วเนี่ยมัน perfect ตรงไหนนะฮะ แกพยายามจะบอกว่า มันก็มีบางครั้งนะครับที่เราสามารถที่จะ เรียกว่าทำตามกลยุทธ์ตามแผนของเราได้ดีเยี่ยมแล้วก็เราสามารถที่จะประสบความเอาชนะคู่แข่งได้แล้วมันมีกี่ครั้งนะครับเมื่อเทียบกับ ระหว่างผิดหวังกับสมหวังเนี่ย คือทุกคนนะฮะผมไม่ได้คิดว่าจะเป็นแค่ Ferrari หรอกทุกคนแหละถ้าเกิดว่าประสบความสำเร็จในวันเสาร์เนี่ย แน่นอนนะว่าการวางแผนอะไรต่างๆมันจะง่ายขึ้นในวันอาทิตย์คือต่อให้วางแผนแล้วมันจะผิดพลาดหรือว่าไม่ 100% ก็แล้วแต่เนี่ยมันจะดูง่ายขึ้นนะฮะ ของ Ferrari เนี่ยแทบจะยืนหนึ่งมาเลยนะครับน่าจะมีการตามต่อได้ไม่ยากในวันอาทิตย์ น่าจะแบบว่าคิดตรงนั้นตรงนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บ แต่ทุกคนเชื่อไหมฮะว่าไปไล่ดูสถิติมาเนี่ยกลายเป็นว่าในวันที่ Red Bull Racing ชนะหรือว่าในวันที่พวกเขาประสบความสำเร็จหรือแม้กระทั่ง Mercedes ของทั้ง Russell ของทั้ง Hamilton เนี่ย บางทีมันก็เป็นแผนที่เรียกว่าไม่ได้ว่ามาตั้งแต่แรกหรือจะให้พูดง่ายๆก็คือเหมือนประมาณว่าเหมือนว่าเขาเสียเปรียบตั้งแต่แรกนะครับแต่พวกเขาได้รับผลประโยชน์จากการเพลี่ยงพล้ำของ Ferrari โดย การ เรียกว่าวางแผนผิดพลาดโดยที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับนักแข่ง บางสนามที่คิดว่า Ferrari นอนมาอยู่แล้วเนี่ยแต่กลายเป็นว่าอยู่ๆเวอร์สตัปเปนอยู่ๆมาได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวอยู่ทำไมรัสเซลทำไมแฮมิลตันมาได้อย่างไร ทั้งที่ไม่ควรจะมาได้ อันนี้จะบอกว่า โอเคละ มันก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้มันเป็นสิ่งที่แผนมันอาจจะเกิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยมันก็ใช่ว่าเราจะ ทำได้ทุกอย่างเป๊ะๆคือถ้าเขาพูดมาในแบบนี้มันก็ยังพอที่จะเข้าใจได้นะครับแต่เหมือนเขาจะมีความเขาเรียกว่าทะนงในตัวมากนะฮะว่า ไม่ได้มองว่าเป็นจุดอ่อนอะไรเลยนะฮะกลับมองว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแหละนะอาจจะไม่ได้ว่าพูดเต็มปากว่าเฮ้ยนี่คือจุดแข็งตรงนั้นตรงนี้นะครับแต่แค่ไม่บอกว่าทีมไม่มีข้อผิดพลาด ไม่มีจุดอ่อนอะไรอะไรเลยแล้วถ้าพูดแบบนี้คือเหลืออยู่ประโยคเดียวที่เขายังไม่ได้พูดถึงก็คือ แผนมันดีอยู่แล้วเพียงแต่นักแข่งอ่ะแก้ปัญหาได้ไม่ดีเองหรืออาจจะเป็นเรื่องโทษโชคชะตาดินฟ้าอากาศยังไงหรือเปล่าว่ากันไปในวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะบอกแบบนั้นหรือเปล่าฮะ คือไม่พูดมาแต่มันทำให้พวกเราเนี่ยสื่อ แอบคิดกันไปเองได้นะครับว่าเอ้า ถ้าเกิดว่าคุณนี่มองว่าไม่มีข้อผิดพลาดอะไรจากทีมงานบ้างเลยเนี่ย นั่นมันก็หมายความว่ามัน รถในรถแข่งมันก็จะมีอยู่3อย่างใช่ไหมฮะก็คือเรื่องของทีมเรื่องของรถแล้วก็เรื่องของนักแข่ง ถ้าเป็นนักแข่งผมว่า ผมแยกไปเลยฮะตัดออกไปเลยครับตัดออกไปไม่ได้มาเกี่ยวข้องกันแต่ในส่วนของ รถกับทางทีมเนี่ยผมว่ามันหนีกันไม่พ้นนะมันเกี่ยวเนื่องกันนะ รถแข่งบางทีมันเกิดข้อผิดพลาดจากการ setting คุณจะมองว่าเป็นข้อผิดพลาดจากนักแข่งเอง มันก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าโดยรวมแล้ว ต้นน้ำมันจะมาจากทางทีมงานทางทีมก่อนใช่ไหมฮะว่าคุณปรับเซตคุณอะไรยังไงมาแล้วอย่างเงี้ย โอเคละถ้านักแข่งนะครับขับไปแล้วไปเฉี่ยวกำแพงไปเฉี่ยวใครนะฮะปีกหน้าหายไปอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปพื้นเสียหายเพราะว่าปีนขอบ curb เนี่ยอันนั้นเข้าใจได้นะครับว่ามันเป็นความผิดพลาดของนักแข่งที่ต้องว่ากันนะฮะ แต่ถ้าตรงนั้นพังตรงนี้พัง นะครับเดี๋ยวอะไรต่างๆมากมายเดี๋ยวต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เดี๋ยวเกินโควต้าไปเดี๋ยวอะไรต้องไปออกสตาร์ทนะฮะ ในตำแหน่งท้ายๆนู่น อันนี้มันใช่เหรอฮะที่จะไม่บอกว่า เฮ้ยเราก็ไม่ได้มีจุดอ่อนอะไรเลยนะเราไม่ได้ว่ามีข้อผิดพลาดอะไรเลยนะ แล้วก็ยังมีความมั่นใจด้วยนะครับว่ากลยุทธ์ของพวกเรานั้นมันแข็งแกร่งมันลงตัว perfect แล้ว ฟังมาตรงนี้ผมรู้สึกว่า แม้ผมเองก็อาจจะไม่ใช่แฟน Ferrari ตัวยงนะครับหมายถึงว่า Ferrari ในยุคนี้นะ แต่ก็รู้สึกเหมือนประมาณว่า เหมือนจะบอกว่าหมดศรัทธามันก็ไม่ขนาดนั้นนะฮะเอาเป็นว่าเหมือนประมาณเสียความรู้สึกนะฮะกับวิธีการคิดของคนที่จะเป็นคนกำหนดทิศทางนะฮะของทีมแข่งแต่ละทีมเนี่ยซึ่งเฮียแว่นของเราอยู่ในหน้าที่ตำแหน่งของแกอยู่ตรงนี้นะครับ ทำไมถึงมาในแบบนี้ได้ เท่าที่ผมไปตามมารู้สึกว่ามัน ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยแบบเอาง่ายๆว่าวิพากษ์วิจารณ์เชิงลบดีกว่านะครับถ้าคำวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยส่วนมากจะไม่ใช่เชิงบวกนะฮะ ถ้าเป็นชมก็จะเรียกว่าชมเชยไปเลยนะแต่ถ้าวิพากษ์วิจารณ์มาเมื่อไหร่นะตั้งแง่ตั้งง่ามได้เลยนะว่าโอเคละคงจะด่านั่นแหละนะ ก็โดนเยอะนะครับแม้กระทั่งในทางสื่อทางอิตาลีนะครับบ้านเกิดของ Ferrari แท้ๆเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย Ferrari เองก็ เรียกว่าอิตาลีเขาอาจจะชาตินิยมเราก็พอจะเข้าใจได้นะใน2ล้อก็มีนะฮะแต่มันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะฮะระหว่าง2ล้อกับ4ล้อเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยแต่ผมว่า Ferrari เนี่ยมันจะหนักไปหน่อย แต่ Ferrari เองก็เป็นที่ชื่นชอบของสื่อนะฮะผมใช้คำนี้ไม่รู้ว่าจะเหมาะสมไหม คือเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยครับว่าเป็นที่ชื่นชอบในที่หมายความว่าอาจจะไม่มีข่าวเสียหายอะไรมากมายนะครับต่อให้มันจะดีไม่ดีอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยสื่อก็มักจะอวยมักจะให้ความคิดเห็นในเชิงบวกไม่มีอะไรมากมายใช่ไหมฮะ แต่ ช่วงฤดูกาลที่ผ่านฤดูกาลนี้นะครับที่เพิ่งผ่านพ้นไปในครึ่งแรกมาเนี่ยเราได้เห็นนะว่า Ferrari นั้นเริ่มต้นได้อย่างร้อนแรงนะครับนี่น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเหมือนกันนะที่พวกเขาต่อสู้เพื่อแชมป์โลกได้โดยแท้จริง ก่อนที่จะพลาดนะครับพลาดผมคงไม่ไปตอกย้ำความรู้สึกของแฟนๆ Ferrari มากนักนะฮะว่าเหตุการณ์ไหนอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราทราบกันดี คือพลาดมาปุ๊บเนี่ย มันก็ไม่ไหวนะฮะสื่อที่เคยเล่าเคยอวยเคยชื่นชมกันเนี่ยก็ออกมาตอบกลับนะออกมาแบบว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นทำไมถึงเป็นแบบนี้เนี่ย แล้วมันก็จะมีเรื่องที่มันเป็นมีมตลกเป็นโจ๊กเป็นอะไรมาว่าอาจจะเอาคนนั้นคนนี้มาแทนบินอตโต้ นะครับอาจจะต้องแบบว่ากลับบ้านแล้วอาจจะแบบว่าไม่มีพื้นที่อะไรทำนองนั้นเนี่ย มันก็มีมาแบบนี้ แล้วก็ยิ่งมาเจอกับเขาเรียกว่าเป็นความเห็นนะครับที่เจ้าตัวในอินดี้เหลือเกินนะฮะเหมือนจะทรนงเหลือเกินเนี่ยยิ่งจะเป็นเป้าหมายนะฮะในสื่อเนี่ยได้เล่นกัน ผมว่าทางทีมนะคงชอบแกแหละนะ โดยเฉพาะคนที่มีส่วนในข้อผิดพลาดนั้นๆนะครับทีมวางแผนวางกลยุทธ์ต่างๆเนี่ย เพราะว่าแกแทบที่จะแบบว่า ไม่เคยที่จะแบบกล่าวนะฮะโจมตีทีมอะไรบ้างไม่ได้ว่าพูดผิดนะไม่ได้ไม่ถึงขนาดโจมตีทีมนะครับเหมือนประมาณว่า ถ้าออกอะไรมาปุ๊บก็จะต้องแบบว่าออกตัวปกป้องแล้วก็พยายามที่จะเท่าที่ผมสังเกตความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอย่างไรเนี่ยนะเหมือนประมาณว่าจะปกป้องทีมไว้แบบเหมือนมันเวอร์เกินอ่ะแล้วก็พยายามที่จะโบยไปหานักแข่งหรือไปหาอะไรก็ได้ที่มันจะปัดความผิดปัดอะไรต่างๆที่ไม่ได้มากระทบกับทีมที่มีส่วนรับผิดชอบในเคสนั้นๆกรณีนั้นๆ ที่เห็นมามันเป็นไปในแบบนี้นะทุกคน ดังนั้น ก็น่าจะเป็นที่ถูกใจนะฮะของทางทีมงาน แต่กับนักแข่งนะฮะ ผมก็เชื่อนะครับว่านักแข่งทั้งสองคนเนี่ยบางทีก็รู้สึกไม่เข้าใจทีมไม่นะรู้สึกว่าโมโหกับแผนนะครับ อาจจะไม่ได้ว่าบ่นอะไรมากมายนักเหมือนกับที่จอร์จรัสเซลเคยทำ รัสเซลเนี่ยเขาอาจจะข้องใจเลยแล้วก็ตามภาษาเขาก็บ่นไปจน ทีมเนี่ยต้องออกมาแบบว่าโอเคแล้วให้หยุดแล้วพอได้แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แม้ว่าเขาจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรถึงขนาดถ้าเอามาเทียบเคียงกับ Ferrari นะ แต่คาร์ลอสไซน์กับทางชาร์ลเลอแคลร์เนี่ยผมว่าได้กระทบมากกว่าจอร์จเยอะแต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายเต็มที่ก็สบถแค่คำไม่กี่คำนั่นเองนะครับมีแค่นั้นไม่ได้ว่าต่อปากต่อคำอะไร นั่นก็คือ มันอาจจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่า ความกดดันเนี่ยมันเหมือนเป็นฟองสบู่ที่ขึ้นมาหรือเปล่าฮะแล้วมันก็พอกพูนแล้วมันจะระเบิดขึ้นเมื่อไหร่ อันนี้คิดไปเองนะไม่รู้ว่ามีฟองสบู่นั้นจริงหรือไม่อย่างไร คือถ้าเกิดว่า Ferrari นั้นอยู่ใน ตำแหน่งที่เหนือ Red Bull นะครับอยู่ในทิ้งห่างเท่าๆกับแม็กทิ้งในตอนนี้แหละ ผมก็ว่ามันก็โอเคที่พอที่จะเข้าใจได้นะครับว่าต้องการที่จะแบบว่าให้ความเห็นให้มันแข็งแกร่งให้มันทรนงหน่อยสมกับที่ว่าเป็นทีมแห่งผู้นำที่ทิ้งห่างอันดับ2ไปเยอะ ในความคิดเห็นเชิงนี้ประมาณนี้ของบินโต้ของเฮียแว่นแกเนี่ย แต่นี่คุณตามอยู่ตั้งเยอะแล้วคุณจะเจอ Mercedes เนี่ยนะครับใน 2-3 สนามข้างหน้าถ้ามันเป็นอย่างนี้นะเผลอๆโดนไล่ทันนะฮะถ้ายังไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วเวอร์สตัปเปนยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องอยู่ในแบบนี้เนี่ย คือทีม boss คนอื่นเนี่ยแม้ว่าเขาจะมีท่าทีที่เกลี้ยกล่อมหรือจะอะไรยังไงบ้างมันก็ต้องมีบ้างนะครับแต่ผมเท่าที่ผมสังเกตดูมาเขาก็จะมี การยอมรับข้อผิดพลาดบ้างนะฮะ การที่ออกมา อวยนักแข่งบ้าง ออกมาขอโทษอาจจะไม่ได้ว่าแบบตรงๆนะฮะแต่มันเหมือนประมาณว่าเราฟังดูแล้วเหมือนเข้าใจว่าโอเคนะครับเรามีข้อผิดพลาดเราอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ว่ากันไปเนี่ย อันนั้นมัน เราอย่าไปหวังถึงว่าบินอตโต้จะมาในแนวนั้นนะฮะทั้งที่สภาพของทีมก็เรียกว่าตอนนี้เป็นไส้แซนด์วิชอยู่นะฮะไม่รู้ว่าจะโดนสวนเมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้จะตามทันเขาได้เมื่อไหร่เนี่ยนะ ดังนั้นเรียนเชิญหน่อยฮะแฟนๆ Ferrari ครับหรือว่าทุกท่านคุ้นชินกับในส่วนของตรงนี้กันอยู่แล้วหรือว่าอย่างไรนะ ผมเองก็ไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรมากมายนักหมายถึงที่ผ่านมาก็พยายามที่จะดูนะครับแต่คิดว่ามันน่าจะดีขึ้น เพราะว่า เท่าที่เห็นมาเวอร์สตัปเปนเนี่ยเราไม่ได้มองว่า โอเคแหละที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็มาจากฝีมือเขาในส่วนหนึ่งด้วยนะครับฝีมือการวางแผนของทีมในส่วนหนึ่งแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าความสำเร็จของแม็กในจำนวนนั้นผมไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นที่ไหนบ้างทุกคน ไปพิจารณาไปไล่กันดูเอาแล้วกัน ส่วนหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้จริงนะครับว่ามันมาจากความผิดพลาดของทางแผนของทาง Ferrari นี่แหละคือถ้า Ferrari ไม่พลาดแม็กก็อาจจะไม่ได้ขึ้นอันนี้ขออภัยแทน FC ของ Verstappen ด้วยนะครับแต่ความจริงเราก็เห็นว่าบางสนามบาง race มันเป็นแบบนั้นจริงๆฮะ ก็คือพกความเก่งมาแล้วยังพกดวงมาอีก มันจะเป็นยังไงล่ะฮะมันก็เป็นคะแนนห่างอยู่ตรงนี้ไงนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่นำมาแชร์นะครับนำมาแลกเปลี่ยนกันหวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่มีดราม่าอะไรกันนักนะฮะสำหรับแฟนๆ Ferrari นะครับผมก็พูดไปตามสิ่งที่ผมเห็นทุกท่านเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันมีคะแนนบอกมันมีตัวเลขบอกนะฮะว่าเป็นอย่างไรมันไม่ได้ว่าจะต้องมาวิเคราะห์อะไรลึกซึ้งนะฮะในสิ่งที่เรามองเข้าไปเราไม่ได้ไปวิเคราะห์ว่าตรงนั้นตรงนี้มันเกิดปัญหาอะไรนะครับอยู่ข้างในยางมันคืออะไรนะครับข้างใน power unit มันคืออะไรนะแต่เรามองเห็นตัวเลขเราก็สามารถที่จะเอามาคุยกันได้ง่ายๆแล้วนะครับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ Ferrari ในตอนนี้กับทีมที่ประสบความสำเร็จ ในช่วงต้นฤดูกาลจนคาดว่าโอ้โหนะฮะน่าจะมาได้ น่าจะเป็นปีของพวกเขาแล้วนะฮะเอาเดี๋ยวผมทิ้งท้ายประโยคนี้สุดทิ้งท้ายหัวข้อนี้นะครับประเด็นนี้ก่อนที่จะล่ำลากันในคืนนี้ ผมเข้าใจนะครับว่าทีม Ferrari เองก็โดนด่าโดนวิพากษ์วิจารณ์ลบๆโดยเฉพาะในส่วนของเฮียแว่นนะครับแมทเทบินอตโต้เนี่ยโดนมาตั้งแต่นู่นนะครับตั้งแต่ปี2ปี3ปีย้อนหลังมาแล้วล่ะ แต่ถ้าเป็นปีที่เราพอเข้าใจได้ครับว่าที่อาจจะไม่มีอะไรมากมายเพราะว่าแกไปเตรียมนะฮะเพื่อที่จะให้ได้รถเวอร์ชั่นใหม่ 2022 ในปีนี้แหละ อาจจะเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเคยแบบว่ารู้สึกเสียความรู้สึกเสียอารมณ์กับวิธีการกำหนดทิศทางของทีมของแกเนี่ยแผนการต่างๆเนี่ย นั่นก็พอให้อภัยได้เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมาทุ่มตรงนี้แล้วพอต้นฤดูกาลเนี่ยโอเคแหละนะฮะความเสียความรู้สึกเสียอารมณ์ในอดีตเนี่ยก็ถูกลบเลือนหายไปว่าโอเคแล้วฮะบินโต้เนี่ยเอาจริงแล้วนะครับก็น่าจะแบบว่าเป็นผู้ที่ขึ้นมาปลุกผี Ferrari ผู้ที่จะขึ้นมาเรียกว่าทำให้ Ferrari เนี่ยกลับมาพังงาดอีกครั้งหรือเปล่าผมเองหรือหลายๆท่านนะครับก็คิดว่ามันน่าจะมีแนวโน้มอย่างนั้นแฟนๆ Ferrari คงจะหวังไปแบบนั้นใช่ไหมล่ะแต่ในเมื่อทุกอย่างมันกลับตาลปัตรมาในแบบนี้แล้วมันเหมือนประมาณว่าค่อยๆจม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 ลงไปหรือว่าค่อยๆลอยออกจากฝั่งนะครับเข้าสู่ทะเลอะไรแบบนั้นนะนั่นคือสถานการณ์ที่ Ferrari เป็นอยู่นะทุกคนโอเคนะครับจะยังไงก็แล้วแต่นะฮะนี่ก็คือเป็นข้อคิดเห็นส่วนตัวที่มองเข้าไปบางทีแกอาจจะมีของดีซ่อนอยู่แกอาจจะมีทีเด็ดซ่อนอยู่ก็ได้นะครับอาจจะทำทีเป็นว่าเป็นทรนงเป็นเรียกว่าไม่ได้สนอะไรใครจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมมั่นใจว่าทีมงานของผมคุณภาพพอนะฮะแข็งแกร่งพอมีกลยุทธ์เด็ดพอก็ลองดูนะครับว่าเวลาคงจะเป็นเครื่องพิสูจน์ในตรงนั้นวันนี้ลาไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพด้วยทุกคนสวัสดีนะครับ